สวัสดีค่ะ วันนี้มีลายใหม่มาแนะนำนะคะ วันนี้มีลายผ้าปาเต๊ะนะคะ ตัวนี้ยังไม่เย็บนะคะ แต่สามารถเอาไปเย็บได้ เป็นนุ่งเป็นผ้าถุงก็ได้ เอาไปตัดเสื้อตัดกางเกง ลายนี้โอเคมากเลย ถ้าใครเอาไปตัดเป็นเป็นชุดแสกชุดเดท กางเกง เสื้อ รับรองค่ะ ลายนี้รับประกันเลยสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นลายโบราณนะคะ ลายโบราณนะ อันนี้ให้ดูผืนเต็มเลยนะ ผ้ากว้างสองเมตรนะคะเป็นหน้ากว้างนะ ตัว รอบนี้จะมีพื้นขาวกับพื้นครีมนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ก็คือ ตัวนี้ได้เลยสวยมาก ตัวนี้พื้นขาวดอกม่วงนะคะ สวยมากๆเลย ใครไปใส่กับเสื้อสีม่วงก็ได้ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงคือไปใส่กับเสื้อสีม่วงได้เลย แล้วก็ ถ้าใครไปตัดเป็นเสื้อคือสามารถวางลายได้ง่ายมากตัวนี้นะคะ ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนต่อไปเป็นสีชมพู สวยมาก หวานมาก ชมพูนะคะ ค่ะ พื้นขาวนะคะ ตอนทุกรอบนี้จะเป็นพื้นขาวกับพื้นครีมนะคะ นี่จะเป็นพื้นขาวก่อนนะ สีลายสวยมาก เป็นลายโบราณนะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ ผ้ายังไม่เย็บนะคะ ยังไม่เย็บถุง แต่ว่าใครเอาไปเย็บถุงนุ่งเป็นผ้าถุง นุ่งอาบน้ำก็ได้นะคะ ผ้าตัวนี้เนื้อดี ผ้าไม่หลุดไม่ลื่นนะคะ ผ้าไม่ลื่นแน่นอนนะคะ ใครที่เจอปัญหาผ้าลื่น นุ่งไม่อยู่นุ่งไม่ติดนะคะ ตัวนี้รับรองรับประกันนะคะ ไม่ลื่นนะคะ ผ้าเป็นเนื้อคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อปาเต้คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เป็นเขียวนะ เขียวอมฟ้านะ เขียวกับฟ้าผสมกัน มีเขียวกับมีฟ้านะ พื้นขาวเหมือนเดิมนะคะ ผ้ามีสองหน้านะคะ มี ค่ะ พื้นต่อไปเป็นพื้นพื้นครีมเหมือนเดิมนะคะ ผ้ามีสองหน้าทุกชิ้นนะคะ พื้นครีมดอกสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวเข้มนะ สวย สวยทุกผืนค่ะ ตัวนี้สวยทุกผืนเลย ลายนี้แนะนำเลยนะคะ ต่อไปนะคะ พื้นครีมดอกสีแดงนะคะ พื้นครีมดอกสีแดงนะ ใบสีเหลือง สวยมากๆค่ะ เป็นลายโบราณนะคะ ลายโบราณเป็นลายดอกไม้กับเลขาคณิตนะคะ สวยมากๆค่ะ ค่ะ ลายต่อไปนะคะเป็นพื้นครีมดอกสีเขียวนะคะ ดอกสีเขียว เอ๊ะซ้ำกันหรือเปล่า อ๋อ พื้น อันนี้ครีมดอกเขียว แต่ว่าพื้นล่างเป็นดำนะคะ เมื่อกี้เป็นดอกเขียว แต่พื้นล่างเขียวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นครีมดอกสีแดงนะคะ อ๋อเมื่ออันนี้แดงสว่างกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นแดงเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นแดงอมส้มนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนสีหมากสุกอะค่ะสวยมากๆ ทุกผืนนะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เป็นลายโบราณ สามารถไปเย็บเป็นผ้าถุงนุ่งอาบน้ำ เอาฝากคุณแม่ฝากคุณยาย คือลายนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ผ้าไม่ลื่น ไม่หด ไม่ นุ่งติด นุ่ง คือนุ่งไม่ไม่ลื่นแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็คือทักแม่ค้าเข้ามาได้เลยนะคะ สีสีครีม พื้นครีมกับพื้นขาว ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ